เฮ้ยเฮ้ยเอา
อ้าวกระสุนกูเต็มเหรอ
วิ่งกระสุนเต็ม
เต็มได้ไงวะกูก็ยิงไปตั้งเยอะ ไปไปไปวิ่งเลยตรงนี้ไม่มีอะไร
เออเหมือนกันยิงไปตั้งเยอะ
That was a close one, friends, but you got through it.
Oh, crap.
Time is running out, friends. Let's get moving.
ไหนต้องกระเป๋า
Looks like Bain still has some strength taking out that murky.
ยาใหญ่
You'll need to drill through the door to get his keychain.
Okay, the drill is up and running.
อันนี้มา
แถวนี้แม่งแหลกว่ะ object แม่งเยอะไงวะ
เฮ้ยคอกเกอร์คอกเกอร์เฮ้ยคอกเกอร์คอกเกอร์
เฮ้ย ไหนวะ ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
Frag the shield.
เฮ้ย
One shield down, 5 points for me.
ถ้ามันโดนยิงแต่หามันไม่เจอ อือหือ
Got a medic! 6 points! I got the taser! 7 points!
พื้นหลัง ติด
Medic down!
โอ้แล้วคอกเกอร์แม่งตายขาขอบอ่าง
คือแบบแม่งตายแบบแม่งโดแม่งทำกับกูไว้เยอะเจอไอ้นี่แม่งทำทีแม่งยังหวดเลย